ในปัจจุบันประชากรมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น ทำให้มีการใช้ทรัพยากรเพิ่มมากขึ้นตามไปด้วย ในขณะที่ทรัพยากรธรรมชาติมีอยู่อย่างจำกัดและลดลงอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดความเสี่ยงที่ทรัพยากรธรรมชาติจะหมดลง สาเหตุหนึ่งที่ทำให้ทรัพยากรธรรมชาติหมดลงอย่างรวดเร็วนั้น คือรูปแบบการผลิตและการบริโภคที่ใช้ทรัพยากรธรรมชาติและพลังงานมากขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้เกิดของเสียเพิ่มมากขึ้น ก่อให้เกิดปัญหาการจัดการของเสียตามมา แม้จะมีการแสวงหาแหล่งทรัพยากรทดแทนส่วนที่ใช้แล้วหมดไป และมีการจัดการของเสียบางส่วนให้สามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ใหม่ได้ ก็ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการ อีกทั้งของเสียส่วนที่ไม่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้บางส่วน ก็ตกค้างและส่งผลต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว แนวคิด Circular Economy จึงได้รับการพัฒนาขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาเหล่านี้ เป็นทางเลือกใหม่ในการพัฒนาเศรษฐกิจสู่ความยั่งยืน แก้ปัญหาด้านทรัพยากรและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียน คือแนวทางในการออกแบบกระบวนการ ผลิตภัณฑ์ บริการ และรูปแบบธุรกิจ ที่สามารถผลักดันให้เกิดการเติบโตทางธุรกิจอย่างยั่งยืนได้ โดยการจัดการทรัพยากรให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น มีการหมุนเวียนของทรัพยากร หรือวัสดุกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งจะส่งผลให้ลดการเกิดของเสีย จนท้ายที่สุดนำไปสู่การไม่มีของเสียเกิดขึ้น ในอดีต ระบบการผลิตและการบริโภคของโลกมักเป็นรูปแบบ Linear Economy หรือเศรษฐกิจเส้นตรง โดยเริ่มจากการนำทรัพยากรธรรมชาติและวัตถุดิบมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์ จากนั้นผู้บริโภคก็นำมาใช้งาน เมื่อผลิตภัณฑ์หมดสภาพการใช้งาน ก็จะถูกทิ้งเป็นของเสีย ต่อมาเมื่อโลกต้องเผชิญกับปัญหาการจัดการของเสียที่เพิ่มมากขึ้น และการลดลงของทรัพยากร จึงมีการเริ่มเปลี่ยนมาใช้รูปแบบ Recycling Economy หรือรูปแบบเศรษฐกิจรีไซเคิล โดยนำผลิตภัณฑ์ที่หมดอายุการใช้งานกลับมาทำให้เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ เพื่อลดการเกิดของเสียและลดปัญหาทรัพยากรลง ถึงแม้จะเปลี่ยนมาใช้รูปแบบ Recycling Economy แล้ว ก็ยังมีของเสียเกิดขึ้นจำนวนมาก เนื่องจากการเพิ่มขึ้นของประชากร การขยายตัวทางเศรษฐกิจ และรูปแบบการดำรงชีวิตที่เปลี่ยนแปลงไป จึงมีการพัฒนารูปแบบ Circular Economy หรือเศรษฐกิจหมุนเวียนขึ้น ซึ่งมีแนวคิดในการใช้ประโยชน์ของผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบ และวัสดุให้มากที่สุดด้วยวิธีการที่เหมาะสม เช่น การใช้ซ้ำ การซ่อมแซม การผลิตใหม่ รวมถึงพัฒนารูปแบบธุรกิจ นวัตกรรม และมีการติดตามผลเพื่อจัดการให้ผลิตภัณฑ์และวัสดุหมุนเวียนอยู่ภายในระบบ ทำให้ลดการเกิดของเสียและผลิตสินค้าได้มากขึ้น โดยใช้ทรัพยากรและพลังงานน้อยลง จากทั้ง 3 รูปแบบนั้นจะเห็นว่ารูปแบบ Circular Economy ได้รับการพัฒนาโดยมุ่งให้เกิดของเสียน้อยที่สุด และใช้ทรัพยากรคุ้มค่ามากที่สุดนั่นเอง ในการปรับเปลี่ยนกระบวนการและการทำงานให้เป็นรูปแบบ Circular Economy สามารถทำได้ผ่านแนวทางต่างๆ เช่น Recycle คือการแปรสภาพผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบหรือวัสดุที่ทิ้งหรือใช้แล้ว เพื่อนำไปใช้ในผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบหรือวัสดุต่อไป Reuse การใช้ซ้ำ คือการนำผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบ หรือวัสดุมาใช้อีกครั้ง โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการผลิตใหม่ หรือกระบวนการคืนสภาพ Reclamation การเรียกคืน คือการรวบรวมผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบ หรือวัสดุเพื่อนำมาใช้ซ้ำหรือ Recycle Recondition การปรับสภาพ คือการทำผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วให้มีสภาพที่น่าพอใจ โดยสร้างใหม่หรือซ่อมแซมส่วนที่ใกล้จะเสีย Recovery การนำกลับคืนมาใหม่ คือการทำให้แน่ใจว่าผลิตภัณฑ์ส่วนประกอบ หรือวัสดุที่ใช้แล้วถูกนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ เช่นการเตรียมการสำหรับการนำกลับมาใช้ใหม่ การรีไซเคิล การนำกลับคืนมาใหม่อื่นๆ Refurbish การปรับปรุงใหม่ คือการปรับปรุงความสวยงามของผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบ หรือวัสดุ ซึ่งอาจทำให้ดูเหมือนเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ Remanufacture การผลิตใหม่ คือการทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ใช้แล้วมีประสิทธิภาพอย่างน้อยเท่าของเดิม พร้อมด้วยการรับประกันที่เทียบเท่าหรือดีกว่าผลิตภัณฑ์ใหม่ Repair การซ่อมแซม คือการทำให้ผลิตภัณฑ์ ชิ้นส่วน หรือวัสดุที่บกพร่องชำรุดกลับมาใช้งานได้ Repurpose การเปลี่ยนวัตถุประสงค์การใช้งาน คือการใช้ผลิตภัณฑ์ ส่วนประกอบ หรือวัสดุในบทบาทที่ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อใช้ Upcycle การรีไซเคิลแบบที่ทำให้คุณค่าเพิ่มขึ้น คือการแปลงวัตถุดิบทุติยภูมิและผลพลอยได้ให้เป็นวัสดุ ส่วนประกอบ หรือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่มีคุณภาพดีขึ้น Upgradable ยกระดับได้ คือคุณลักษณะของผลิตภัณฑ์ที่สามารถปรับปรุง เปลี่ยนส่วนประกอบ หรือชิ้นส่วนได้โดยไม่ต้องเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ทั้งหมด ดังนั้น เมื่อองค์การปรับเปลี่ยนรูปแบบกระบวนการและการจัดการให้เป็นรูปแบบ Circular Economy จะเกิดการเปลี่ยนแปลงต่อองค์การในด้านต่างๆ โดยสามารถสรุปได้ 6 ประการ คือ การจัดการทรัพยากรขององค์การมีประสิทธิภาพมากขึ้น ลดปริมาณของเสียที่เกิดขึ้นในระบบ ลดก๊าซเรือนกระจกที่ปล่อยจากกระบวนการผลิตและกระบวนการทำงาน ลดค่าใช้จ่ายและเพิ่มรายได้ให้กับองค์การ สร้างสรรค์นวัตกรรมในองค์การ และเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน Circular Economy จึงเป็นปัจจัยสำคัญต่อการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน ทั้งในมิติด้านเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม กฟผ.จึงมุ่งมั่นผลักดันให้ Circular Economy เกิดขึ้นในองค์การ และร่วมสร้างแรงกระเพื่อมให้เห็นความสำคัญของ Circular Economy ผ่านกระบวนการสร้างความเข้าใจ เพื่อเป้าหมายให้เกิด Circular Economy Organization หรือองค์การเศรษฐกิจหมุนเวียนอย่างยั่งยืน